เทพชัดมารายงานตัวแล้วนะครับค่ำคืนนี้ครับค่ำคืนวันจันทร์ที่สามนะครับค่ำคืนนี้ครับมีฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับวันนี้ครับเน้นไปที่ฟุตบอลอุ่นเครื่องเตรียมพร้อมก่อนศึกยูโรที่จะฟาดแข่งกันนะครับซึ่งหลักๆวันนี้ครับเราจะมาวิเคราะห์คู่ระหว่างทางด้านของทีมชาติอังกฤษครับที่จะเปิดเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของบอสเนียครับคู่นี้ครับเตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับตามเวลาของบ้านเรานะครับซึ่งทั้งสองทีมนั้นไม่เคยเจอกันมาก่อนครับส่วนฟอร์มนัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านอังกฤษห้านัดหลังพวกเขามีชนะมาสองเกมครับเสมอสองเกมแพ้หนึ่งเกมครับเกมล่าสุดครับเสมอกับเบลเยียมสองประตูต่อสองเป็นเกมกระชับมิตรนะครับด้านบอสเนียครับห้านัดหลังพวกเขานั้นชนะเพียงหนึ่งเกมครับแล้วก็แพ้สี่เกมรวดนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดครับพวกเขาแพ้ยูเครนหนึ่งประตูต่อสองครับในการคัด เลือกฟุตบอลยูโรนั่นเองนะครับ ส่วน วันนี้นะครับ ทั้งคู่นั้นถือว่าจัดชุดที่ผสมผสานลงนะครับเพราะว่ายังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ครับบาง ตัวนั้นยังเล่นให้กับบอลลีกอยู่นะครับถึงแม้ว่าลีกบางประเทศอาจจะปิดไปแล้วครับแต่ว่า ทางด้านของอังกฤษจูดเบลลิงแฮมนั้นเพิ่งเล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศไปนะครับต้องได้พักนะครับส่วนวันนี้นะครับราคานั้นออกมาให้ทางด้านของเจ้าบ้านอังกฤษครับเป็นฝ่ายต่ออยู่สองลูกด้วยกันนะครับซึ่งดูว่าสมน้ำสมเนื้อครับกับชื่อชั้นของตัวผู้เล่นนะครับโดยงานนี้ครับเจ้าบ้านอังกฤษพวกเขา น่าจะ มีเซตเกมรุกที่ดีกว่านะครับการตีได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟิลโฟเดนครับตัวเก่งจาก แมนซิตี้ครับวันนี้น่าจะได้ลงสนามครับแล้วก็พวกเขานั้น ไม่ชนะใครนะครับตลอดสามเกมท้ายในทุกรายการที่ผ่านมาครับเสมอสองเกมแพ้หนึ่งเกมครับแต่ว่าวันนี้ครับพวกเขาน่าจะเล่นเน้นในบ้านของตัวเองครับแล้วก็เก็บชัยชนะเพื่อสร้างความมั่นใจครับแล้วก็เรียกฟอร์มให้กับตัวเองต่อหน้าโค้ชอย่างเกเรตเซาเกตเพื่อที่จะได้มีลุ้นตัวจริงในการไปเตะยูโรรอบสุดท้ายนะครับซึ่งทางด้านของบอสเนียครับพวกเขาแกนหลักหลายๆรายครับอำลาทีมชาติไปนะครับสายเลือดใหม่ก็ยังทดแทนได้ไม่ดีครับผลงานก็ไม่ดีครับปราชัยมาสี่เกมติดในทุกรายการครับแล้วก็แนวรับนั้นถือว่ายุ่ยนะครับมองว่าวันนี้ไม่แปลกที่จะโดนอังกฤษนั้น ถล่มพวกเขาแบบขาดลอยนะครับมองว่าวันนี้กับราคาสองลูกไม่ใช่ปัญหาสำหรับทัพสิงโตคำรามครับมองว่าวันนี้พวกเขาเอาชนะทางด้านของผู้มาเยือนแบบขาดลอยอย่างแน่นอนครับคู่นี้ครับให้ลงทุนไปที่ทางด้านของทีมชาติอังกฤษนะครับส่วนในคู่อื่นๆนะครับคู่ระหว่างทางด้านของยิบรอต้าครับที่เจอกับทางด้านของสกอตแลนด์ครับคู่นี้ครับแม้ว่ายิบรอต้าจะเป็นรองสกอตแลนด์เยอะครับแต่ว่าราคาที่เปิดมานั้นสามลูกครึ่งครับถือว่าโหดไปครับมองว่ารองเจ้าบ้านยิบรอต้าดีกว่าครับมองว่ายังไงพวกเขาก็ไม่น่าจะแพ้เกินราคานะครับอีกหนึ่งคู่นะครับทางด้านของ โครเอเชียนะครับที่จะเจอกับทางด้านของมาซิโดเนียครับคู่นี้ครับโครเอเชียพวกเขาเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกครึ่งครับมองว่ามาซิโดเนียมาน่าจะสู้ได้ครับมองว่ามีโอกาสที่จะไม่แพ้ขาดเช่นกันครับกับราคานี้ครับรองทางด้านของมาซิโดเนียดีกว่านะครับอีกหนึ่งทีมนะครับเยอรมันเจอกับทางด้านของยูเครนครับคู่นี้ครับเยอรมันเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งครับมองว่ายูเครนก็ไม่ได้เป็นรองเยอรมันมากครับเยอรมันช่วงหลังๆครับฟอร์มไม่ค่อยดีครับมองว่าวันนี้มีโอกาสที่จะยิงไม่ทะลุเป้านะครับมองว่ารองยูเครนดีกว่าครับ